Somebody once told me that what the
ระบุพิกัดเป้าหมายได้ยัง
จากเรดาร์แล้วไม่เกิน2 เมตร
เดี๋ยวนะ เรดาร์ GPS ปะ
อย่ามัวค่อยเขวกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ปัดโท ยังจะเดินอีกเหรอ นี่ว่ากูใส่แว่นผิดด้าน ไปต่อ
Run.
รีบไปไหน ขวาตาย ซ้ายสปริงเกิล พี่จะแต่งหน้าเขาไม่ใช่เหรอครับ พี่ว่าไป
แกจะหนีฉันไปไหน ฉันแค่จะแต่งหน้าแก คือฉันกับกรณ์จะแต่งหน้าแก แค่นั้น โอ๊ย
ปัดโธ
ภารกิจวันนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็น Battle นะคะ เราจะแข่งแต่งหน้ากัน ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เป็น EP 2 แล้วนะคะ แล้วก็คู่ท้าชิงของจริงหน้านะคะ ก็คือ ชายชาตรีท่านนี้ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับกรณ์อีทอารามครับผม
ค่ะกรเนี่ยเป็น CEO ของ Eat Alarm นะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจีน่าจะเขียนใน description ข้างล่างนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดได้ว่า Eat Alarm เนี่ยเป็นอะไรคะ
เป็นร้านขนมนุ่มนิ่มน่ารักนะฮะมินิชีสเค้กญี่ปุ่นเป็น
ใช่ค่ะ
signature ของเขาเลยยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
โอเคเดี๋ยว Facebook จะขึ้นข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ กวาง พร้อมยัง Are you ready?
ไม่พร้อมได้ปะ
ก่อนไม่เคยมีประสบการณ์แต่งหน้ามาก่อนเลย
เดี๋ยวนะครับพี่จีน่าอันนี้ผมไม่เคยมีประสบการณ์แต่งหน้าเลยอย่างเงี้ยแล้วมา
ค่ะ
battle กับพี่ผมก็แพ้เห็นเห็นดิ
เพื่อให้การแข่งขันเนี่ยเป็นไปอย่างแบบยุติธรรม ฉะนั้นจีน่าจะใช้มือข้างที่ไม่ถนัดแต่งหน้าค่ะ ก็คือมือซ้ายนะคะ
เฮ้ยวันก่อนผมเห็นพี่เขียนหนังสือมือซ้าย
ไม่ใช่
คอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์
วันนี้วัชรากรคนเดียวไม่พอ
ผู้ชายแต่งหน้า
จีน่าใช้มือซ้ายด้วย
ใช่ค่ะ ความบันเทิงก็เริ่มจะมาแล้วค่ะ ก็ไม่เสียเวลา
โอเค
Let's go
โอเคฮะ
เดี๋ยวเราจะแต่งด้วยลุค smoky eye ค่ะเนี่ยมันอะไรเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเพราะว่ามันไม่ต้องเน้นในเรื่องของ detail อะไรมาก เดี๋ยวเราจะไปที่คิ้วกันก่อนเลย ถ้าเกิดมีเทคนิคอะไรนี่คือบอกท่านผู้ชมได้เลยนะคะ เทคนิคของกร
เทคนิคเหรอครับ smoke ต้องดำ
ใช่ไม่แบบ
smoke ไม่ดำ ไม่ smoke โอ้ยดีฮะมี handstand ด้วยลืมบอกไว้ผมถนัดซ้ายนะครับผมถนัดซ้ายนะครับ
โอ้
มี handstand ด้วย นี่เกี่ยให้เรียบร้อย
โอ้ยดีอ่ะ มีการวางแผนให้ด้วย handstand
สุดยอดนางแบบนายแบบช่วยกันนะฮะ
ไอ
มันจะมี
ขอดูการวางแปรงหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะนี
โอ้โห วางแปรง
่ตามหลัก
ถ้ากรวางแปรงแบบนี้ได้ไหมคะ อย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋ออย่างอ๋อมัน
อย่าง นี้ได้ไหมคะ
อ๋อมันต้องอย่างนี้เหรอครับ
นี่อย่างนี้ได้ไหมคะอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ
คือ
มันก็สายไปแล้ว
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมกร
เสร็จแล้ว
ตรงนี้เป็นสีอ่อนตั้งใจที่จะไล่ให้ดูหัวคิ้วอ่อนๆใช่ไหมคะ นี่คะใช่ไหม
เป็นงั้นก็ได้ครับ
สำหรับพี่จีน่านะคะ นี่คิ้วกวางอ่ะ ตรงหัวคิ้วอ่ะเขาจะสวยมากเลย เดี๋ยวมันสามารถที่จะสร้าง create look แบบอุยขนคิ้วแบบอุยอุยได้อะไรเงี้ย
อันนี้คือสักคิ้วมานะเจ้
ฮะจริงเหรอ
สักคิ้วก็น้องเป็น brow artist นะคะ จะไม่สักได้ไงอะฮะ ก่อนจะไปสักคนอื่นต้องสักตัวเองก่อนใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะกลัวในเรื่องสักคิ้ว
ได้ค่ะ
อันนี้tie-in นิดนึงไม่เป็นไรเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้
ว่าคนมีคิ้วอยู่แล้วก็สักได้ มันก็จะดูแบบเป็นทรงเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนหัวคิ้วขาดหางคิ้วขาดเราก็เติมได้
แล้วจีน่าจะเริ่มเขียนคิ้วด้วยมือซ้ายตื่นเต้นนะมือซ้าย จีน่าได้ ปรับลุควางเข้าไปก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวดูได้ที่บนมุมบนขวามือ
มันเป็นแฟชั่น มันเป็นแฟชั่น นี่ เมื่อเข้มแล้วก็ต้องมีความ dark เนี่ยอันนี้
มหาสมุทร
อุ้ยใกล้ๆครับเกาะเสม็ดเนี่ยใกล้ๆเล็มเข้าไปเลย
โอ้โหทาถึงคิ้วเลยนะ
เอามันไปหมดแล้วนะฮะ
ทาถึงฐานคิ้วเลย
โอเคโอ้ยจบสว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 ย
อุ้ยจบสวย
โอ้ยจบสวย
Oh my god
มีลางสังหรณ์
Oh my god
เพราะว่า ความรู้สึกที่ผู้กันสัมผัสบนหลังคา
Fierce
มันเหมือนมันออกนอกกรอบยังไงไม่รู้อะมันออกนอกกรอบยังไงไม่รู้อะ
fierce
บนรันเวย์
ผมไปเรียนมาแล้วจากรัฐเมเบลินประเทศนิวยอร์ก
เมเบลีนเป็นรัฐ นิวยอร์ก
นิวยอร์กนิวยอร์ก
นิวยอร์ก นิวยอร์ก
ผมให้นี่เลย พอดีเห็นสีแป้งก็เลยอยากใช้ ใครที่ชอบดูนะครับ ละครที่ถูกซ้อมนะครับ พี่ดูหัวเราะแล้วก็ร้องไห้เวลาเดียวกัน
นะคะ
มือขวาครับ ทวงไงล่ะ
อย่าโกงอย่าโกงอย่า
ยัง
มันเป็นแบบ
โกง ตีมือ
ลืมตัว
สังเกตได้ว่าตอนนี้นางแบบเหงื่อออกโทนอุ่นจนร้อนนะฮะ
นี่ค่ะ เลอะด้วยค่ะเลอะด้วยนิดนึง
โอ้ โห
โอ้เดี๋ยวนะ ต้องอย่างนี้อ่ะ มันต้องอย่างนี้ป่ะวะ
เจ็บ
โอ๊ย
อีกนิดก็คือจะแจ้งความแล้ว
พี่น้าวางมือได้อย่างเงี้ยจะลากไปอ่ะ ไม่ได้สามารถอ่ะ
ก็เลยอาจจะสงสัยว่าตอนแรกเขาวิ่งหนีทำไมเพราะพี่กวางคือคนทัวร์ คนทัวร์คือคนที่ขึ้นรถทัวร์
ไม่ใช่
มันติดอย่างวะ ป้ายอย่างนี้แหละมาครับเคยดูหนังอินเดียนแดงนะเขาจะป้ายไปทางขวานี่
ดูเป็นพวงแก้มอ่ะ
ออกเป็นพวงเหรอ มาโลโกะตอนแรกผมว่าเอ้ยอันนี้มันใช้กับลิปได้เหรอว่า
นี่มันเป็นแปรง
คราดแน่นอนปากแบบคราด แปรงอะไรครับ
เมื่อกี้น้องบอกว่าจะใช้ผี
หวีอย่างนี้ก็ไม่ไหวทั้งคืน โอ้ Velvet Cherry Blossom สำเนียงต้องเป๊ะนะฮะ
หิวว่านั่งนานแล้วอ่ะมีอะไรกินปะ
นี่ค่ะ
อันนี้เป็น mini Japanese Cheesecake นะครับของร้าน Eat Alarm ของเรานั่นเอง ใช้วัตถุดิบ นำเข้านะครับใช้เนยแท้ 100% แล้วก็ เทคนิคการทำนี้ก็คือพิเศษเฉพาะตัวเลย
กินให้ดูเลย ลิงก์ของร้านนะคะ เดี๋ยวจีน่าจะใส่ไว้ใน description นะคะลองเข้าไปดูได้คือจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆค่ะก่อนทำเองกับมือเลยอะค่ะ
อืม อร่อยจริง อืม
ก่อนทำเองจริงๆนะคะไม่ได้แบบว่ามีลูกจ้างหรืออะไรทำคือเขาทำเองกับมือทุกอย่างส่วนผสมหรืออะไรเนี่ยเขาคิดเอง
ในฝักตัวด้วย ถูกต้อง
ควบคุมคุณภาพวัตถุดิบทุก
หมดเลย
ใช่
ใช่
อย่าง
ก็จัดส่งเองครับผมเพื่อควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความสะอาดด้วยยังไงสนใจก็ติดต่อมาได้เลยจ้า ไม่มีไขมันทรานส์เนยแท้ 100% จ้า
อ๋อจริงเหรอ
เดี๋ยวเราต้องมี borderie ก่อน
มีการสร้าง borderline โอ้ my god
แล้วก็เป็น heart look
อันนี้ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ
เป็นต้องเป็น shape ครึ่งหัวใจ
อ๋อ
กินแต่พี่ยิ้มนะครับ พี่จีน่านี่ได้
โอ้ได้นะมือซ้ายได้อะเนี่ย
พี่กวางไม่ได้ครับ
ดูกันใครมีใครทาปากแบบบิดข้อมือแบบนี้บ้างไหมคะ
assassin มาก
โอ้ assassin มากเหมือนแบบ
เป็นเทคนิคแบบ assassin มากเลยนะฮะ
โอ้จริง
สมใจ
จริงจริง
สมใจ
จริงเดี๋ยวต้องใส่แอนิเมชัน assassin โอเคเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วไปเถอะค่ะอุ้ยเราจะจบกันได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลยนะคะ
คนที่ไม่มีพื้นฐาน
ครับผม
อย่างวชรากรเนี่ย
อืม
แต่อยากจะแต่งหน้าเป็นก็คือควรจะเรียนกับจีน่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มาเรียนกับจีน่าได้นะคะ มีทั้งเรียนคอร์สพื้นฐานแล้วก็คอร์สที่เป็น Advanced ตอนนี้อยากจะเน้นในเรื่องของ personal color นะคะ personal color คืออะไร เดี๋ยวจีน่าจะทำคลิปใน ถัดจากนี้ไปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคนนะแล้วก็ไม่มีใครที่จะบุกเบิกเรื่องนี้เลย แต่จีน่าเนี่ยคือแบบว่าตกผลึกเรื่องนี้มาก ศึกษาเรื่องนี้มาแบบ2 ปี แล้วคิดว่าตอนนี้เปิดตัวเรื่องนี้แล้ว
โอเค ยังไงก็อย่าลืมตามไปกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปเยอะๆ
มากเลยทั้ง Facebook และ Instagram นะคะ ขึ้นนะขึ้นอีกรอบ
บ๊ายบาย
บาย